ก็
สวัสดีผู้เล่น Valorant ทุกทุกท่าน
ไม่มีคนงอแง
เกมของเรานั้นให้คุณรับ
ไม่งั้นกินยาอีกรอบ
อยู่ตดบ่
บทบาทเป็น agent จากทั่วโลก
ปาก
เป็นการรวมเอาเกมเอฟ
อืมอยู่ตดแหละมันเหม็น
พี เอสมาผสมผสานกับความสามารถพิเศษเฉพาะตัว
กับ กะปิอยู่ปะ
ไม่ใช่
ของทาง agent ร่วมกับกลยุทธ์จากมัน
มันตดอยู่เลยหันหน้ามันดิ
ปานขี้ที่ไหนเปล่า
สมองของผู้เล่นเพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งที่สุด
ไหน
และเอาชนะได้ในทางของตัวคุณเอง
ไม่ตดจริงเปล่า ถ้า
อืม
ทีนี้มารู้จักกับระบบของเกมคร่าวๆคุณจะได้เล่นเกมนี้ได้สนุกมากยิ่งขึ้น
ถ้าหัวเราะแสดงว่าตดไหนดูหน้าหน่อย
ในเกม Valorant จะแบ่งออกเป็น สอง ฝั่ง ฝั่งละห้าคนและถ้าฝั่ง
อืมไอคนหัวเราะอยู่นี่
ไม่เขาหัวเราะเขาหัวเราะอยู่แล้ว
ไหนเล่นได้ถึงสามแต้ม ก็จะชนะอย่างไป
อืม
อืม
โดยแบ่งเป็นฝ่าย
เยอะ
ยูขมิบรูตูดไว้ทันรู้นะมันออกมาปิดเดียว
ป้องกันและฝ่ายรุก แต่ละรอบทีมต้องช่วยกันบริหารจัดการ
ไม่ใช่
ไหนเห็นเอา
ทรัพยากรด้วยใช้อาวุธและ skill
ยังไม่ได้ตด
อ๋อกินปาก
สิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมคือความเป็นทีมเวิร์คคุณและเพื่อนของ
มันไม่ได้เหม็นขนาดนั้นที่รัก
สามัคคีกันในการทำภารกิจ คุณและเพื่อนจำเป็นจะต้องระดมสมองในการสรรหา
โอ้ยกูบอกให้แปรงฟัน
อืมวันเดียวเองเป็นไรหรอก
วิธีการต่างๆเพื่อจะได้รับภารกิจต่างๆอย่างปลอดภัยหัวใจสำคัญของ
วันเดียวอะไรตั้งแต่เมื่อคืนที่เขาบอกว่าเหม็นปากอ่ะ
เขาโอ้โหเขาแปรงก่อนนอนตลอด
Valorant ก็คือ ทุกคนต่างมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันภายในแต่ละ
เอ้า งั้นกินตดดูแหละนี่แม่งหมด
เขาเป็นแฟนกันค่ะไม่ใช่แฟน
ถ้าคุณมั่นใจใน skill ยิงก็ไปเล่นตัวเปิดให้กับทีมยิ่งถ้าทีมของคุณมีทีมเวิร์กที่ดีคุณก็ไม่จำเป็นต้องกลัวอะไร Valorant ก็มีระบบ
กดข้ามโฆษณาบ้างก็ได้อย่าเวอร์
ranking
ขอบคุณค่ะ พี่นุ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม อือหือที่รักว่ามันมาจากที่นี่แหละ
ไม่ไม่ใช่มันเป็นกลิ่นเหม็นเน่าอะไรไม่แกะ
เมื่อกี้งั้นไม่ใช่กลิ่นปากแล้ว
กินปากดูแหละเขาจำได้คิวๆอ่ะ
อืม
อืมชัดเลย
อยู่ก็เหมือนกันแหละที่รักเขาไม่พูด
ไหน
จะปิดไม่มี
เขาเป่าใส่อยู่ตอนเช้าตอนเขาปลุกเขายังไม่แปรงฟันเขาเป่าใส่อันนั้นอ่ะเขาตั้งใจ
ชอบกวนเวลานอน
แน่นอนแน่นอนแบคทีเรียต้องมีอยู่แล้วในช่องปากตอนเช้ามันก็ต้องมีกลิ่นมันต้องมีเศษนงเศษเนื้ออะไรเกาะอยู่ตามซอกฟันบ้างแหละ
อืมไม่เขาแปรงฟันสะอาด อ๋ออยากให้เธอร้องไห้เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักแล้วลืมทุกๆอย่าง แม่มุกไปไหนละ ไปไหนละ